ขั้นกูคู่กันยังไงนะคะอ่ะตอนนี้เขาเพราะเรายังคู่กันนะทุกคนไม่ใช่อะไรหรอก ตัวนี้เนี่ยราคาแอบอาจจะสูงไปหน่อยนะคะ ก็ราคาปกติจะอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท แต่อันนี้เขาจัดโปรอยู่จากใช้ไปแล้วนะคะ ครั้งถึงสองครั้งเนาะ ก็จะบอกว่าหลังจากที่ได้รีวิวไปเนี่ยก็ยังใช้อยู่นะ คือบอกว่าน้องเนี่ยเป็นงานผิวที่สวยมากชิ้นที่สอง หนึ่งบาท สองร้อยทุกคนได้สองชิ้นหารกับเพื่อนได้ทุกคนตกชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะยังไงอย่าลืมไปลองเนาะแล้วเดี๋ยวไบร์ทจะทำคลิปรีวิวตัวนี้ด้วยนะจ๊ะก็คือสนองนิดมากเห็นของใหม่ไม่ได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบรท์นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปนะก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ไบรท์นะคะ จะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดถุงนะคะช็อปจาก Watsons เนี่ยด้วยโปรโมชั่นนะคะ ที่เขาบอกว่าซื้อชิ้นที่สอง หนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะและเดี๋ยววันนี้นะคะไบรท์ก็จะให้ทุกคนดูกันว่าเราเนี่ยไปซื้อไปช็อปอะไรกันมาบ้างนะคะ และก็คือเพิ่งเคยจะทำคลิปอะไรอย่างนี้แบบแรกๆเลยเนาะไม่รู้ว่าหลายๆคนจะชอบหรือเปล่านะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งก่อนนะจ๊ะ ถ้ากดครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ และสำหรับโปรโมชั่น Watsons นะคะ กับชิ้นที่สอง หนึ่งบาทเนี่ยเขาก็ได้เริ่มจัดโปรนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหานะคะ จนถึง สามสิบ กันยานี้เลยนะคะ ก็คือสิ้นเดือนนี้เลยนะจ๊ะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นชิ้นที่สอง หนึ่งบาทซะส่วนใหญ่เนาะก็อาจจะมีของที่แบบเป็นเซลล์บ้างนะคะครึ่งราคาอะไรอย่างงี้ไปก็หยิบหยิบซื้อมาบางอันก็แบบว่าไม่เคยใช้เลย บางอันก็แบบเป็นของใช้ส่วนตัวเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูๆกันนะคะว่าแต่ละอย่างที่หยิบมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างแต่ขอต้องบอกก่อนเลยนะว่าไบไม่ได้ซื้อทีเดียวนะ อันนี้คือทยอยซื้อประมาณวันสองวันได้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์นี้เอออาทิตย์นี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าไบเนี่ยซื้ออะไรกันมาบ้างจ้า และนี่นะคะก็คือบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ไบร์ทได้ไปช็อปมาจาก Watsons นะคะ เริ่มด้วยตัวแรกกันเลยเนาะตัวแรกนะคะก็จะเป็นแปรงสีฟันนั่นเองจ้าก็เป็นของ Watsons เนาะอันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนะคะ ก็ตกๆแล้วก็ประมาณไม่ถึง สามสิบ นั่นเองนะจ๊ะก็คือได้ไปถึง สอง อันเลยนะจ๊ะก็ซื้อมาไว้ใช้กับคิวกับไบร์ทนะคะ ก็เห็นมันถูกดีก็เออเลยซื้อมานะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนชอบของถูกไงก็เลยแบบว่าไม่ติไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราไปตัวถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเรามาต่อกันเลยนะคะ ก็เป็นสองตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นชิ้นที่สอง หนึ่งบาทแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเห็นราคามันเซลล์แบบจุกอยู่แม่ จากราคาปกติเนี่ยสามสิบเก้าบาทลดเหลือยี่สิบสี่บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นสองตัวนี้เลยเนาะ เป็นครีมนวดผมกับแชมพูนะคะ อันนี้ก็เป็นของโดฟนะคะ ที่เป็น micellar นั่นเองนะคะ คือมันเป็นขนาดเล็กทุกคนก็คือไบร์ทอะจะเก็บไว้ใช้เวลาแบบว่าเวลาที่แบบเดินทางพกพาเวลาไปหาแม่อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ย ยังไม่เคยใช้สูตรนี้ แต่ว่าไบร์ทอะเคยได้ลองใช้เป็นขวดใหญ่สูตรสีชมพูแล้วก็คือชอบมากนะคะ แต่ว่าสูตรสีฟ้าเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องนะคะสำหรับคนผมแห้งนะคะ ลีบแบนนะคะบำรุงผมนุ่มสวยนะคะ แล้วก็มี volume ด้วยนะ นี่ก็เป็นอันนี้เลยเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็น ครีมนวดผมนะคะ ที่เขาบอกว่าสำหรับคนผมแห้งเสียใช้ได้ทุกวันด้วยนะอ่ะก็คือคู่กันไปเลยจ้านี่ยี่สิบสี่บาทเท่านั้นทุกคนราคาแบบดีงามมากอ่ะเออคือแบบ ไว้แบบพกพาไปเที่ยวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าจะใช้เลยก็ได้นะจ๊ะถัดไปกันเลยนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นกันแดดนะคะของคอสลุกนะคะที่ออกเป็นรูปแบบซองเนาะพอดีเห็นว่าแบบเออมันเป็นของ new ก็คือใหม่นั่นเองนะจ๊ะก็คือคอสลุกเนี่ยเขาจะดังพวกเรื่องแบบงานคิ้วงานแบบดวงตาแบบปังๆฉ่ำๆแต่ว่าเอ้ยออกมาเป็นกันแดดเนาะปรับสีผิวเรานะคะก็อยู่ที่ราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะปริมาณให้มาอยู่เจ็ดกรัมเนาะเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะลองแล้วเดี๋ยวก็จะทำคลิปรีวิวด้วยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ย มีตัวบำรุงแบบวิตามิน บี สาม นะคะแล้วก็วิตามิน อี เนาะก็คือครบจบในซองเดียวนะจ๊ะเป็นเหมือนแบบ tone up ก็ได้กันแดดก็ได้นะจ๊ะเพราะเขาบอกว่าเป็นครีมกันแดดที่ปรับสีผิวนั่นเองจ้านี่ก็คือของคอนลุกนะอ่ะค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะอันต่อไปเนี่ยจะเป็นชิ้นที่สอง หนึ่งบาทเนาะก็คือมาร์กนะคะของสสินะคะนั่นเองเนาะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะที่จริงแล้วเนี่ยเขามีอีกหลายสูตรนะแต่ไว้เลือกมาเป็นสองสูตรนี้เนาะก็เป็นสูตร Peach Mask กับ Booster Collagen นั่นเองนะจ๊ะก็ ชิ้นละสี่สิบเก้าบาทชิ้นที่สองก็คือหนึ่งบาทเท่ากับห้าสิบบาทเอาดีๆคุ้มมากแม่คือไบร์ทอะใช้มาร์คของสสิบ่อยมากทุกคนคือบอกได้เลยว่ามันชุ่มชื้นมากไบร์ทชอบมาร์คที่มีความแบบน้ำแบบฉ่ำๆอะเพราะว่าถ้าน้ำน้อยๆอย่างเงี้ยไบร์ทรู้สึกว่าเออมันแบบไม่ซึมเข้าผิวเราแบบ ได้ดีอะทุกคนเข้าใจ feel ปะคือชอบมาร์คที่มันแบบ ชุ่มชื้นชุ่มชื้นแบบอืมดีงามและเป็นมาร์คที่ราคาแบบไม่ถึงร้อยอะทุกคนอันนี้ก็คือจะใช้บ่อยนะเอาดีๆมาค่ะทุกคนเรายังไม่จบกับงานมาร์กนะคะก็เป็นตัวนี้เลยนะคะนี่เป็นของ Face in Face นั่นเองนะคะก็บอกได้ว่าอันนี้เป็นแบรนด์ที่มาร์กหลายๆคนน่าจะรู้จักอะเพราะว่ามันเป็นมาร์กที่แบบแบรนด์ดังมากแม่ก็คืออันนี้เนี่ยจะอยู่ชิ้นละหกสิบเก้าบาทนะคะ ซื้อชิ้นที่สองนะคะเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้าก็คือเอาไปเลยนะคะจุกๆมาร์กไว้แบบวนไปเนาะก็คือหลักๆเนี่ยตัวนี้นะคะเขาบอกว่า ช่วยในเรื่องนะคะ ให้ผิวเราเนี่ยเรียบเนียนนะคะ แลดูมีออร่าเนาะไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะคะ ลองดูด้วยตัวคุณเองอืมตามนั้นนะคะทุกคน หลายๆคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้แหละเพราะว่าเป็นมาร์คที่ดังมากนะจ๊ะ อยากให้ไปลองอันเนี้ยบอกเลยปังแล้วก็จะเป็นมาร์คต่ออีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์เดิมนะก็คือของ Fresh in Fresh นะคะ เป็น Signature Glow Mask นะคะ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆนะคะ ก็คือมาร์คทองคำนั่นเองเนาะ ตัวนี้เนี่ยราคาแอบอาจจะสูงไปหน่อยนะคะ ก็ราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท แต่อันนี้เขาจัดโปรอยู่จ้ะชิ้นที่สอง หนึ่ง บาทนะจ๊ะ ก็คือจึ้งเวลาเห็นโปรแบบนี้ก็คือต้องหยิบมารุ่นเนี้ยก็คือแบบ มันเป็นตัวเดียวที่เอาอยู่ เพราะว่านางเนี่ยจะช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ผิวหมองๆผิวโทรมเนี่ยก็กรูหน้าให้กลับมาดู bright ได้นะจ๊ะ ก็คือบอกได้เลยว่าเป็นมาร์คที่แบบ ปังอะ่ะ คือของแบบเนี้ยมันต้องมีทุกคน คือมันต้องทุบเอาดีๆ คือแบบมันดีอ่ะ เออ อยากให้ไปลองนะ ถ้าใครลองแล้วก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะ ใครชอบมาร์คแบรนด์นี้คอมเมนต์เข้ามาจ้ะ รุ่นไหนสุดไหนคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะจ๊ะ และต่อไปนะคะทุกคนก็คือเพิ่งทำคลิปรีวิวสดๆร้อนๆเลยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยคลิปนี้ไปก่อนหรือว่าคลิปที่เป็นรีวิวไปก่อนนะคะ ก็คือแป้งของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ ที่ออกมาใหม่ล่าสุดเป็นแป้งออร่าหน้าเด็กนั่นเองนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้ลงที่หลังเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูคลิปนี้รีวิวได้เต็มๆนะจ๊ะ ก็คือจะบอกว่าแป้งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องผิว bright กระจ่างใสที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าลงไปปุ๊บเนี่ย เหมือนใส่ฟิลเตอร์ ไอ จี วันนี้ก็ใช้แป้งตัวนี้นะจ๊ะทุกคนก็เขาเนี่ยจัดโปรแบบปังมากแม่เพิ่งออกมาก็คือจัดโปรเลยก็คือชิ้นที่สอง หนึ่ง บาทนะจ๊ะจากปกติเนี่ยราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาเต็มเนาะก็คือเหมือนได้แบบหนึ่งแถมหนึ่งอะทุกคนอารมณ์นั้น feel นั้น มีด้วยกันทั้งหมดสองเฉดสีนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่ง Light Skin ศูนย์สองนะคะ Natural Skin นะคะและที่สำคัญน่ะไม่ต้องกลัวหน้าเทาหน้าวอกหน้าลอยแน่นอนนะคะเขาบอกได้เลยว่า ผิวเนี่ย เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยเนื้อสีเขาเนี่ยเหมาะกับคนเอเชียแน่นอนเพราะว่านางเนี่ยออกไปทางโทนเหลืองนะจ๊ะยังไงเนี่ยสามารถไปดูคลิปรีวิวเต็มได้นะจ๊ะแล้วก็มีแจกด้วยนะจ๊ะทุกคนบอกแค่นั้นแหละมาส่วนอาถัดไปนะคะก็คือโฟมล้างหน้าของ Mercy วิตามินซีนะคะตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะจากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสามสิบเก้าบาทก็คือลดไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะก็พรีเซนเตอร์เขาอะไรเขาก็คือมีความแบบว่าโดนจิตโดนใจหลายคนนะจ๊ะก็จะบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นสาวกของ Mercy นะคะวิตามินซีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเจลล้างหน้าตัวนี้เนี่ยไบร์ทยังไม่เคยลองนะคะก็เลยอยากจะมาลองใช้ดูว่าเออใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงเนาะเมื่อใช้ควบคู่กันเนี่ยแล้วราคาเขาลดอยู่ด้วยทุกคนอย่าลืมไปสอยเอาดีๆพรีเซนเตอร์คือปังทุกคนมาตัวถัดไปนะคะเพื่อความไวนะคะของคลิปเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยืดนะคะก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งนะคะของแบรนด์ Intuit นั่นเองนะคะก็คือเป็นแป้งใหม่ล่าสุดเลยเนาะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะตัวนี้หลักๆเขาบอกว่าเป็นแป้งที่คุมมันนะคะปกปิดเรียบเนียนไม่ drop ไม่เทานะคะแล้วก็มี เอส พี เอฟ เนี่ยยี่สิบห้า พี เอ สามบวกเนาะก็สีที่ได้มาเป็น Natural Beige นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทตัวนี้คือยังไม่ลดนะ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเขาเลย เดี๋ยววันยังไงเนี่ย ถ้าว่างเนี่ยก็จะหยิบตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนดูกันเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะได้ดูนะจ๊ะ ถ้าใครกำลังหารีวิวตัวนี้อยู่ ใบซื้อมาแล้วนะจ๊ะทุกคน ใจเย็นๆก่อนเนาะ ต่อค่ะ ก็จะเป็นของ นีเวียนะคะ นี่ก็คือเป็นโลออนนั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า นีเวีย Whitening นะคะ Deep Serum Hokkaido Rose Roll On นั่นเองนะคะ ก็เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เขาบอกว่าเซรั่มสารสกัดนะคะ กุหลาบเข้มข้นคูณสองนะคะ กระจ่างใสรูขุมขนกระชับผิวเรียบเนียนเนาะ ล่าสุดเนี่ยคือลองใช้ไปแล้วจะบอกว่ากลิ่นหอมมาก แบบแล้วทำให้แบบว่า ผิวตรงนั้นน่ะชุ่มชื้นมากทุกคน แล้วก็ราคาปกติเขาเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็แอบเปิดใช้ไปแล้วนะคะ ประมาณ สองสาม ครั้งเนาะ ก็จะบอกว่ามันดีมากกันทุกคน กลิ่นหอมมากทุกคน อยากให้ไปลองตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย ยังไงก็คือต้องตำถูกไหม แล้วเราก็มาตัวถัดไปกันเลยนะคะ ก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วเนาะ ก็จะเป็นตัวเนี้ย บอกได้เลยว่าบายอะยังไม่เคยลองใช้แล้วก็คือสนองนี้ตัวเองมาก คือแบบอยากซื้อมาลองใช้ดูเนาะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นของเซนกะนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีชื่อว่าเซนกะ White Beauty Serum in ซี ซี นั่นเองเนาะ เขาเคลมมาว่าเป็นสาม step นะคะ ใน สิบ วิเซรั่ม ยู วี แล้วก็บวกกับ ซี ซี นะคะ มอบผิวสวยดูกระจ่างใสเรียบเนียน อันนี้ใครเคยใช้แล้วคอมเมนต์มาบ้าง จะบอกว่าเขาให้ค่ากันแดดมาเยอะมากเลยนะ เอส พี เอฟ เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีสารสกัดนะคะมาจากธรรมชาติด้วยเนาะ ก็อันนี้เขาเขียนข้างหน้าด้วยเป็นโทนชมพูนะ ราคาเขาก็ไม่ได้ร่วมรายการกับโปรโมชั่นที่เป็นชิ้นที่สอง หนึ่งบาทแต่อย่างใดนะจ๊ะ แต่ว่า ราคานางอะลดคือจึ้งมากจากปกติเนี่ย สามร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ก็คือมันปังมากแม่ และก็คือเราเนี่ยเป็นสาวกเซนกะเหมือนกันนะคะ เรื่องโฟมล้างหน้าเอยใดอะไรเงี้ยก็คือชอบ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองตัวนี้ด้วยเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกคน แล้วก็มาส่วนโปรโมชั่นนะคะที่เป็นชิ้นที่สอง หนึ่งบาทกันอีกแล้วเช่นเคยนะ จะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดทุกคนแล้วก็คือเข้าไปใน Watsons มานะคะ นางเหลืออยู่อันเดียวเท่านั้นนะคะ จากที่มาหยิบมาสองอัน เพราะว่าเป็นชิ้นที่สอง หนึ่งบาทไง ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนี่ เป็นของเกาหลีนะทุกคน ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า โอ ที จี Hya Cica Serum นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นคอลลาเจนเซรั่มนั่นเองเนาะ ก็ซื้อมาสองสูตรนะคะ อยากมาลองดูว่าเฮ้ยใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เพราะว่านางเนี่ยเป็นไฮยาใช่ไหม ส่วนคำเคลมเขาหลักๆอ่ะก็คือมีความน่าสนใจมากทุกคน เขาบอกว่าเป็นไฮยาลูรอนนะคะ เซรั่มเข้มข้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสว่างใสเด้งกับลดรอยสิวคุมมันเนี่ย ลดรอยสิวคุมมันเนี่ยเดี๋ยวจะให้คิวลองใช้เนาะว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ก็คือมันจัดโปรแบบจากราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชิ้นที่สอง หนึ่งบาท สองร้อย ทุกคนได้สองชิ้นหารกับเพื่อนได้ทุกคนตกชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ยังไงอย่าลืมไปลองเนาะ และเดี๋ยวไบร์ทเนี่ยจะทำคลิปรีวิวตัวนี้ด้วยนะจ๊ะ ก็คือสนองนิดมาก ไอเห็นของใหม่ไม่ได้เลยนะจ๊ะ และก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่ไบร์ทซื้อมาจาก Watsons เนาะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ Maybelline Fit Me นะคะ สูตรใหม่ล่าสุดนะคะ ก็เขาเพิ่มค่ากันแดด แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุมมันมากขึ้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปรีวิวเนี่ยแบบปกติหรือว่าคลิปเปรียบเทียบเนี่ยสามารถย้อนไปดูได้นะจ๊ะ เพราะว่าไบร์ทเนี่ยได้ลองใช้ไปแล้วนะคะ ครั้งถึงสองครั้งเนาะ ก็จะบอกว่าหลังจากที่ได้รีวิวไปเนี่ยก็ยังใช้อยู่นะ คือบอกว่าน้องเนี่ยเป็นงานผิวที่สวยมาก ให้ finish ผิวที่ดูบางเบาแต่ปกปิดนะคะ แล้วก็คือหน้าของเราเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะคะ มันเป็นผิวที่ดูผิว glow ผิวสวย แล้วก็คือมันผิวดูฉ่ำๆ ผิวหายใจได้ เอางี้ดีกว่า คือมันไม่หนักหน้า ไม่แน่นปึกแน่นปักแบบโอ๊ะหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนเรื่องคุมมันเนี่ยแบบว่าคุมมันได้ดีเลย เพราะว่าหลังจากที่ไบร์ทได้เปรียบเทียบไปนะคะ หรือว่าลองใช้แบบเดี่ยวๆแล้วเนี่ย จะบอกว่ามันปังมากทุกคน แล้วเขาก็จัดโปรเนี่ยลดราคาอยู่ประมาณเหลือ จากปกติเนี่ยสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ ไม่ได้มาราคาสองร้อยกว่าบาททุกคน คือมันถูกมากแม่ แล้วเฉดสีนางก็มีให้เลือกเยอะทุกคน ไปเลือกกันดูเลยนะจ๊ะ อ่ะ ยังไม่จบนะจ๊ะ เพราะว่าเวลาที่เราช็อป Watsons เสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะมีนะคะให้แลกซื้อด้วยเนาะ ของแบบแลกซื้อแบบลดไปครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ไบร์ทได้มาประมาณสามอย่างนะจ๊ะ ก็จะเริ่มต้นด้วยตัวแรกนะคะ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มของอะไรเนี่ย โอลิต้านะคะ จากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ โปรโมชั่นที่ให้แลกซื้อเนี่ยอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็เอานางมานะคะ หนึ่งกลุ่มหนึ่งแมท เพราะว่าคิวบอกว่าให้เอามาเหอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันใหญ่ดีแล้วคือแบบเออใช้ได้นานนะทุกคน เอาเรียนเนี่ยคือแบบไม่ขายขำเด้อ คือมันแบบมีประโยชน์ไง ก็เลยแลกซื้อมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเนาะ ส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็น Maybelline นะคะ เป็นมาสคาร่านี่คือยังไม่ได้แกะเลยนะ ก็คืออยากลองมากเพราะว่าไบร์ทเนี่ยยังไม่เคยมีรุ่นนี้เนาะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยขนตาคือแบบเด้งฟูมากทุกคน ก็จากราคาเนี่ยสองร้อยสี่สิบเก้าบาท ลดเหลือเท่าไหร่รู้ไหมทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทจ้า คือแบบโอ้โห เห็นราคาแล้วแบบจุกมากแม่ก็คือแบบไม่หยิบมาไม่ได้อะ อันนี้ก็คือ waterproof เลยนะ เป็นสูตรกันน้ำนะจ๊ะ ก็คือเป็นน้องมาสคาร่าสีเหลืองในตำนานอีกเช่นเคยเนาะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยทาดา นี่ และอันนี้มาด้วยนะคะ เป็นกลูต้าซีพัทนะคะ ก็พรีเซนเตอร์คือใคร น่าจะรู้กันอยู่ อ่ะ ขั้นกู คู่กันยังไงนะคะ อ่ะ ตอนนี้เขาเพราะเพราะเรายังคู่กันนะทุกคน ไม่ใช่อะไรหรอก คือไบร์ทเนี่ยอยากมาลองดูว่า เฮ้ย เราแบบรับประทานไปแล้วเนี่ย ผิวจะแบบ bright จะใสเหมือนแบบพี่ไบร์ทพี่วินหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ จากราคาปกติอะทุกคน สามร้อยกว่าบาท นางลดเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็คือครึ่งหนึ่งเลย ก็คือแบบไม่แลกซื้อมาไม่ได้ เอาดีๆ คือมันแบบคุ้มมากนะ อันเนี้ยแบบว่าคุ้มอะ อันนี้มีประมาณสี่ซองนะทุกคน ก็คือปังนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนไบร์ทก็ได้มาเปิดถุงช็อปนะคะ จาก Watsons ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วถ้าใครสนใจเนี่ย อย่าลืมไปรีบช็อปกันนะ เขามีถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะคะทุกคน อะ ถ้าใครชอบให้ไปทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย